ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ แมวจะสีขาวหรือว่าสีดำถ้ามันจับหนูได้ แมวนั้นเป็นแมวที่ดี ลองทายสิครับว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดของใครคำพูดนี้เป็นคำพูดที่เขย่าเศรษฐกิจของประเทศจีนอย่างมากเลยทีเดียวนะครับคำพูดนี้สามารถเปลี่ยนแปลงความเข้มงวดเคร่งครัดในระบอบของจีน ให้กลายเป็นมีความรีแลกซ์มากขึ้น มีความมุ่งสู่ความมีประสิทธิภาพในการสร้างประเทศของจีนมากยิ่งขึ้นคำพูดนี้เป็นคำพูดของเติ้งเสี่ยวผิงครับเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเขาตำแหน่งอะไรครับในขณะนั้น ผมไม่แน่ใจว่าหลายคนทราบหรือไม่ว่าเติ้งเสี่ยวผิงไม่เคยเป็นประธานาธิบดีของจีน เขาไม่เคยดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการสูงสุดนะครับของจีน หากแต่ว่าอิทธิพลของเติ้งเสี่ยวผิงนั้นมีอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียว แล้วก็เป็นอิทธิพลในเชิงที่สามารถขับเคลื่อนผลักดันให้ประเทศจีนนั้นมีการก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดมากเลยทีเดียวตราบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ ผลงานของเติ้งเสี่ยวผิงนั้นทำให้สีจิ้นผิงนะฮะซึ่งเป็นประธานาธิบดีของจีนแล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยสามารถขับเคลื่อนต่อยอดมาได้อย่างมากมายมหาศาลก็จากเติ้งเสี่ยวผิงผู้นี้ คำพูดที่บอกว่าแมวจะสีขาวสีดำถ้าจับหนูได้ก็เป็นแมวที่ดีนั้น ออกมาจากปากของเติ้งเสี่ยวผิง ตอนนั้นเกือบจะ เก้าสิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็ชายวัย แปดสิบเจ็ด ปีเกือบ เก้าสิบ ปีนั้น ก็ยังมีการเดินทางลงใต้นะมีคำพูดเขาเรียกว่าเป็นการเดินทางลงใต้ของเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยไม่ได้เดินทางมาพักผ่อน แต่ว่าเป็นการเดินทางมาเพื่อปลุกให้จีนนั้นตื่นขึ้น หลังเหตุการณ์เทียนอันเหมิน การเดินทางเนี่ยเป็นการเดินทางไปยังกวางโจวเซินเจิ้น แล้วก็เซี่ยเหมิน เป็นบทการขับเคลื่อนจีนนะฮะหลังเทียนอันเหมินเพื่อให้จีนเปิดประเทศทำให้ประเทศจีนนั้นมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ถ้าเป็นย้อนเวลากลับไปท่านผู้ชมลองนึกสภาพดูนะครับ ไม่มีใครรู้อนาคต แต่เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่มากนะฮะแล้วถ้าตัดสินใจไม่ดีเนี่ยท่านลองคิดดูเป็นผู้บริหารประเทศเป็นผู้นำประเทศเนี่ยนะแม้ว่าได้เป็นประธานาธิบดีนะฮะแต่ว่าเขาเป็นคนที่เป็นผู้ที่บงการก็แล้วกันนะขับเคลื่อนถ้าพลาดมาเนี่ยปัญหาเกิดเลยนะฮะแต่เขากล้าที่จะตัดสินใจ วันนี้ฮะเรามองย้อนกลับไปเนี่ยก็เรียกว่า backward กลับไปมันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเติ้งเสี่ยวผิง เพราะฉะนั้นคำว่าแมวสีขาวสีดำจับหนูได้ยอดเยี่ยมเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นการอุปมาอุปไมยนะว่าไม่ว่าจีนจะใช้ระบบเศรษฐกิจแบบไหน จะใช้สังคมนิยมหรือทุนนิยมเนี่ยถ้าอันไหนที่ทำให้ประเทศเขาโตนะเขาทำตราบใดที่ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมากยิ่งขึ้น เขาก็จะทำซึ่งวลีที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะฮะคนจีนในภายหลังก็มีการตั้งชื่อนะทฤษฎีนะของคำพูดวลีเนี่ยว่าทฤษฎีแมวดี ซึ่งเรื่องราวนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียว ในตอนนั้นเนี่ยจีนประสบกับวิกฤตการณ์หลังก้าวกระโดดไกล ขณะนั้นมีเกษตรกรนะครับทดลองทำการแบ่งที่ดินทำกินนะฮะเป็นครอบครัวเป็นครัวเรือน ซึ่งแน่นอนว่าวิธีการเหล่านั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปมันก็ขัดกับแนวคิดของพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนในขณะนั้นอย่างมากเลยทีเดียวเขามองกันว่าแนวคิดนั้นคล้ายกับการเป็นทุนนิยมเขาไม่ยอมรับกันเลยครับแต่ว่าเติ้งนะฮะเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยไม่ถอยเติ้งบอกว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้คนหายหิวอันนั้นใช้ได้ทั้งนั้นจะเรียกอะไรก็ช่างมันเวลาผ่านไปสามสิบปีจีนได้กลายเป็นเอกพิมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกอันดับสอง เอาง่ายๆครับลองมาดูฮะเซินเจิ้นนะฮะจากหมู่บ้านชาวประมง ก็ได้กลายเป็นมหานครนวัตกรรม และทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากวลีธรรมดาที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าแมวสีอะไรนะฮะจะเป็นสีขาวสีดำถ้าจับหนูได้ก็ดีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ได้มาอวยเติ้งเสี่ยวผิงนะฮะแต่ว่านี้จะมาพูดถึงทั้งแง่ดีและแง่ร้ายของเติ้งนะในฐานะของการวิเคราะห์แล้วก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าเติ้งเสี่ยวผิงคือใครนะเขาทำอะไรเขาผ่านชีวิตไทม์ไลน์มาอย่างไรซึ่งถ้าเราดึงเอามาเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์นะในการบริหารในการปกครองในลักษณะของเศรษฐกิจนะฮะเฉพาะเศรษฐกิจเรามาดูกันว่าเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างเขาผ่านอะไรมาบ้างงั้นหากใครเนี่ยได้เห็นว่าตอนเด็กๆเติ้งเสี่ยวผิงเขาอยู่อย่างไรนะก็ต้องบอกว่าเขามาจากเสฉวนเราพูดถึงสามก๊กเสฉวนก็ต้องพูดถึงหลิวปังเล่าปังนะฮะต้องพูดถึงเล่าปี่ขงเบ้งนะฮะเหล่านี้ก็มาจากเสฉวนตัวของเติ้งเสี่ยวผิงนั้นก็โตมานะฮะจากที่เสฉวนแล้วก็เป็นอำเภอเล็กๆเสียด้วย เติ้งเสี่ยวผิงเกิดในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ก็ถามว่าโตมาจากครอบครัวรวยไหมก็ต้องบอกว่ากลางๆนะเป็นครอบครัวชาวนาชั้นกลางก็มีที่ดินเป็นเจ้าของที่ดินบ้างแหละครับแต่สิ่งที่ครอบครัวของเติ้งนั้นให้เติ้งมาเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินอย่างเดียวนะฮะสิ่งที่สำคัญและที่เขาโฟกัสเนี่ยก็คือเรื่องของความรู้เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยสำคัญจริงๆเวลาเติมความรู้เข้าไปในสมองเป็นไงครับก็จะมีไอเดียทรัพย์สินสินทรัพย์หรือเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดก็เพราะปัญญานี่แหละครับแล้วก็ต้องบอกว่าไอ้ความใฝ่รู้ที่ครอบครัวของเติ้งนะฮะพยายามที่จะอบรมบ่มเพาะหล่อหลอมก็ทำให้เขาเนี่ยเดินทางมาได้ไกลเหลือเกินเมื่อเขาอายุได้สิบหกปีนะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เติ้งก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นการเดินทางไปในโครงการนักเรียนจีนนะฮะเป็นนักเรียนที่เรียกกันว่าในโครงการฉินกงเจี้ยนเสวยก็เรียกว่ามีลักษณะของการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย การที่เขาไปเรียนที่ฝรั่งเศสในที่นั้นเนี่ยนะฮะทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักปฏิวัติรุ่นใหม่ เริ่มบ่มเพาะความคิดทางด้านการเมืองการปกครองนะฮะคือไม่ได้ไปเรียนเฉพาะหลักการเศรษฐกิจบริหารเขาไปได้ไอเดียเรื่องของการปกครองที่ฝรั่งเศสเป็นตัวตั้งต้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินทางไปที่สหภาพโซเวียตโดยเขาไปศึกษามหาวิทยาลัยนะฮะของพวกขบวนการคอมมิวนิสต์ในขณะนั้นในห้วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบหก และที่โซเวียตนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เติ้งนะฮะได้กลายเป็นคนที่จากนักเรียนนักศึกษากลายเป็นนักปฏิวัตินะนี่คือจากจีนนะฮะไปสู่ฝรั่งเศสแล้วก็ไปสู่ที่โซเวียตเขาก็ได้เปลี่ยนแนวทางความคิดของเขาและเขาจะเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เป็นกลจักรนะฮะในการขับเคลื่อนการปฏิวัติที่มากมายในจีนและเมื่อเขากลับมาจากต่างประเทศนะกลับมาที่ประเทศจีนเขาก็ได้เริ่มขับเคลื่อนตามแผนการในใจของเขาที่เขาได้ตั้งใจแล้วก็วางมาโดยตลอดเลยทีเดียวครับเติ้งได้กลายเป็นผู้จัดการทางการเมืองนะฮะและทางการทหารในเขตปกครองตัวเองของคอมมิวนิสต์ที่เรียกกันว่าเจียงซีโซเวียตที่นั่นเองครับเติ้งได้เริ่มสร้างนะเครือข่าย สั่งสมประสบการณ์และได้เรียนรู้วิธีการต่อสู้แบบการปฏิวัติ revolution อย่างไรก็ตามครับเส้นทางที่เติ้งมีความเชื่อตามอุดมการณ์ทางการเมืองของเขานะฮะมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบในปี หนึ่งเก้าสามสี่ กองทัพชาตินิยมของเจียงไคเชกได้ทำการปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งนั่นทำให้เติ้งนะฮะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเติ้งกับพวกเนี่ยจะต้องทำการหลบหนีอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนั่นคือจุดเริ่มต้นของ Long March หรือการเดินทางอันยาวไกลระยะทางกว่า เก้าพัน กิโลเมตรเป็นการเดินทางที่เหนื่อยล้าของเติ้งเป็นอย่างมากเพื่อเป็นการหนีเอาตัวรอดนะฮะไปหาที่มั่นใหม่นะแล้วเติ้งก็หนีไปอยู่ที่มณฑลส่านซีที่ห่างไกลมาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เติ้งรับหน้าที่เป็นข้าหลวงการเมืองหรือที่เรียกกันว่าคอมมิสซาในกองทัพปลดปล่อยคอมมิวนิสต์ที่ชื่อว่ากองทัพเส้นทางที่แปดและในห้วงเวลานั้นเองครับก็เป็นช่วงที่เขาได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Central Committee of the Chinese Communist Party และต่อมาครับในช่วงสงครามกลางเมืองของจีนในระหว่างปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ถึง หนึ่งเก้าสี่เก้า เติ้งก็ได้กลายเป็นข้าหลวงใหญ่หรือหัวหน้าฝ่ายการเมืองของกองทัพสนามที่สองซึ่งมีบทบาทสำคัญนะครับในการเข้ายึดครองนะพื้นที่ของจีนทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะดินแดนทางด้านตะวันตกเฉียงใต้และเมื่อฝ่ายคอมมิวนิสต์นั้นสามารถที่จะยึดอำนาจได้นะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เติ้งนะเสี่ยวผิงนะครับก็ได้รับการดำรงตำแหน่งนะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำระดับภูมิภาคของจีนนะในตอนล่างแล้วหลังจากนั้นสามปีให้หลังนะครับประมาณราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเติ้งก็ได้รับการแต่งตั้งนะครับให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีหรือ Vice Premier โดยโดนเรียกตัวนะครับให้กลับมาที่กรุงปักกิ่งนะครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองนายกและต่อมาในปี หนึ่งเก้าห้าห้า เติ้งก็รับการแต่งตั้งให้เข้ามาอยู่ในโปลิตบูโรหรือถ้าเรียกชื่อเต็มเนี่ยก็เรียกกันว่า Political Bureau หรือกรมการเมืองสูงสุดของพรรคเรื่องราวนี้น่าสนใจครับจากลูกชาวนาชายที่มีการต่อสู้นะอย่างมากมายมีการถอยร่นแบบลองมาร์ชได้รับการศึกษาในฝรั่งเศสในโซเวียตแล้วก็มีการขับเคลื่อนการปฏิวัติจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระดับสูงมากเลยทีเดียวนะครับในพรรคคอมมิวนิสต์เรื่องราวของเติ้งนั้นยังมีอีกมากเรามาฟังกันต่อนี่เราจะมาเจาะกันนะฮะในส่วนที่มีความสำคัญตามเส้นเรื่องนะฮะของชีวิตเติ้งเสี่ยวผิงจริงๆนะครับก็คือย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสามสิบสี่ หลังจากที่กองทัพของพรรคก๊กมินตั๋งทำการปิดล้อมนะครับพรรคคอมมิวนิสต์จีน เติ้งเสี่ยวผิงก็ถูกบีบบังคับให้เข้าร่วมที่เรียกกันว่า Long March หรือว่าการเดินทางไกลเนี่ยนะฮะซึ่งกินเวลาประมาณหนึ่งปีนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม หนึ่งเก้าสามสี่ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม หนึ่งเก้าสามห้า ซึ่ง Long March เนี่ยก็คือการอพยพนะครับของกองทัพแดงจากมณฑลเจียงซีไปยังมณฑลสานซีไกลมากเลยทีเดียวครับอย่างที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปแล้วเหตุผลที่เกิดการ Long March เกิดขึ้นก็เป็นการหลบหนีนะฮะกองทัพอันเข้มแข็งของพรรคก๊กมินตั๋งกับพันธมิตรพรรคแต่ในวิกฤตของเติ้งนะครับกลับมีโอกาสที่เติ้งได้รับนะครับเพราะว่าในระหว่างการ Long March นั้นทำให้เติ้งได้มีความใกล้ชิดกับบุคคลคนหนึ่งที่มีความสำคัญนะฮะของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในขณะนั้นเป็นอย่างมากนั่นก็คือเหมาเจ๋อตุงครับก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่เขาจะได้แสดงฝีมือนะฮะฝีไม้ลายมือความรู้ความสามารถนะครับให้เหมานะฮะได้เห็นซึ่งไอ้ความใกล้ชิดสนิทสนมนะครับการแสดงฝีไม้ลายมือให้ผู้นำระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์ในขณะนั้นอย่างเหมาเจ๋อตุงได้เห็นเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าสร้าง image นะครับการเล่าขานนะอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งไอการทำ Long March ของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับให้เติ้งนะครับจะต้องเข้าร่วมนะครับแต่ไอสถานการณ์นั้นเนี่ยมันถือได้ว่าเป็นบททดสอบที่สำคัญยิ่งและถือได้ว่าเป็นตำนานของการอยู่รอดในการปฏิวัติอย่างไรก็ตามครับชีวิตของเติ้งเสี่ยวผิงนั้นก็เหมือนกับ roller coaster นะครับเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายแล้วก็ดีใหม่อะไรต่างๆนี่มันสับสนวุ่นวายไปเสียหมดนะครับซึ่งในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมหรือ Cultural Revolution เนี่ยเติ้งเสี่ยวผิงถูกกำจัดออกจากอำนาจถึงสองครั้งสองคราด้วยกันแล้วก็ถูกตราหน้าว่าเป็นพวกที่เดินทางบนเส้นทางของทุนนิยมหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า capitalist roader แล้วที่เจ็บปวดหัวใจเติ้งเสี่ยวผิงมากที่สุดก็เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกับลูกชายนะของเติ้งเสี่ยวผิงที่ชื่อว่าเติ้งผู่ฟางเขาถูกทำร้ายนะครับโดยเรดการ์ดจนกระทั่งจะต้องพิการเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามก็มีผู้สื่อข่าวนะครับคอลัมนิสต์ไปทำการสัมภาษณ์เติ้งผู่ฟางในเวลาต่อมานะครับซึ่งก็ถามพูดคุยถามหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าเขาเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาไม่เคยโทษบิดาเขาเลยแต่เขาโทษว่ามันเป็นยุคสมัยนะที่แหมมันเกินคนคนไม่ใช่คนและทำร้ายกันขนาดนั้นซึ่งถ้าเราอ้างอิงถึงหนังสือที่ชื่อว่า Wild Swan ที่เขียนโดยจองชางบันทึกไว้ว่าในยุคปฏิวัติวัฒนธรรมได้ระบุว่าเติ้งเสี่ยวผิงนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับและลูกชายของเติ้งเสี่ยวผิงอย่างเติ้งผู่ฟางเนี่ยก็ได้รับการถูกทำร้ายนะครับอย่างทารุณมากเลยทีเดียวแต่ไม่ว่าจะถึงจุดตกต่ำในชีวิตมากสักเพียงใดนะแต่เติ้งเสี่ยวผิงไม่เคยละทิ้งแนวคิดของเขาที่เขาใช้เป็นคีย์หลักในการดำเนินนโยบายในการขับเคลื่อนต่างๆก็คือแมวจะสีขาวหรือสีดำถ้าจับหนูได้แมวนั้นก็ดีพอ ท่านผู้ชมครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญของจีนนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นั่นคือปีที่ประธานเหมาครับเหมาเจ๋อตุงได้เสียชีวิตลงแน่นอนว่าองคาพยพบรรดาสมัครพรรคพวกลูกน้องผู้ใต้บัญชาและบุคคลที่อยู่รายล้อมเหมาเนี่ยนะฮะก็แตกคอกันแน่ครับเพราะว่าทุกคนก็อยากจะขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมาเจ๋อตุงนั้นในช่วงยุคสมัยของเขาเนี่ยก็เกิดปรากฏการณ์นะฮะที่มีขบวนการที่เรียกกันว่า Gang of Four เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าบรรดา Gang of Four เนี่ยก็เป็นลักษณะของการมีความพยายามในการที่จะสืบทอดอำนาจนะครับมีความพยายามที่จะสืบทอดอำนาจแล้วหนึ่งใน Gang of Four เนี่ยก็คือภรรยาของเหมาเองนะรวมถึงลูกน้องทางด้านปีกซีกซ้ายนะฮะคนที่เป็นอุดมการณ์สุดโต่งทางด้านซ้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่ม Gang of Four ที่เป็นแกนนำเหมาเจ๋อตุงเสียชีวิตในเดือนกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อเหมาเสียชีวิตลงท่านผู้ชมก็พอจะเดาออกนะครับว่าลูกน้องที่แบ่งกลุ่มต่างๆเนี่ยก็ต้องการขึ้นมาในสารคดีนะฮะที่มีชื่อว่า China's Century of Humiliation ได้อธิบายและชี้ให้เห็นภาพว่าเติ้งเสี่ยวผิงได้กลับสู่เวทีอย่างเต็มภาคภูมิในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยเหมาเจ๋อตุงเสียชีวิตกันยายน หนึ่งเก้าเจ็ดหก เติ้งเสี่ยวผิงเข้ามาแล้ว หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โดยเติ้งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการทหารกลาง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นี่เองครับเติ้งเสี่ยวผิงทำการล้ม Gang of Four ซึ่งเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลอย่างมากนะครับไปได้สำเร็จทำไมเติ้งเสี่ยวผิงจึงต้องโค่นล้ม Gang of Four เหตุก็เพราะว่าแนวคิดของเติ้งนั้นเป็นแนวคิดแบบทันสมัย modern ซึ่งคำว่าทันสมัยหมายถึงว่าอะไรที่แตกต่างจากสิ่งที่เป็นของเดิมแต่กลุ่ม Gang of Four นี่ต้องการที่จะสานต่อนะฮะสิ่งที่เคยทำกันมาเนี่ยนะก็คือจุดโฟกัสอยู่ที่วัฒนธรรมนะการพัฒนาด้านวัฒนธรรมไม่ใช่การพัฒนาเศรษฐกิจแต่เติ้งบอกว่าแมวสีดำหรือสีขาวใช่ไหมครับจำได้ไหมครับถ้ามันจับหนูได้มันก็ดีไปทั้งนั้นนะวิธีคิดของเติ้งนั้นเป็นวิธีคิดแบบ modernization เพราะฉะนั้นเขาพยายามที่จะโค่นล้มเนี่ยกลุ่ม Gang of Four ที่มีลักษณะของความพยายามในการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามแล้วเติ้งเสี่ยวผิงก็สามารถโค่นล้มกลุ่ม Gang of Four และเครือข่ายได้สำเร็จเสียด้วยแบร์รี่ นอร์ตันนะครับเขียนบทความทางวิชาการในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ในวารสารนะฮะ The China Quarterly ระบุเลยครับว่าเติ้งนั้นกลับคืนสู่เวทีครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่เป็น Mastermind เป็นผู้ที่มีอิทธิพลนะครับอยู่เบื้องหลังหลายต่อหลายอย่างนะครับแล้วก็สามารถได้คืนอำนาจนะครับตำแหน่งที่สำคัญสำคัญนะครับเข้ามากุมอำนาจอย่างมากเลยทีเดียวครับแล้วในจังหวะนั้นเติ้งก็ไม่ยอมเสียเวลาครับทำการปฏิรูปนะฮะสิ่งที่สำคัญที่เราเคยได้ยินในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือสี่ยุทธศาสตร์สมัยใหม่ บางคนก็เรียกกันว่าสี่ทันสมัย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิดประเทศของจีนครับนะจุดนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะจีนทุกวันนี้เป็นจีนที่เปิดประเทศมีการส่งออกอะไรต่างๆมากมายนะมันเกิดขึ้นจากยุคของเติ้งนะฮะยุคของเหมาไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะพอเป็นเติ้งปุ๊บเนี่ยนะฮะคือเติ้งเนี่ยไม่ได้มาเป็นประธานาธิบดีนะครับเขาเป็นรองนายกแต่เขาเป็นคนขับเคลื่อนครับทั้งปฏิรูปทั้งเปิดประเทศอย่างเต็มตัวเลยทีเดียวทีนี้ในเมื่อเราพูดถึงสี่ยุทธศาสตร์สมัยใหม่หรือสี่ทันสมัยแล้วเนี่ยก็ขอพูดว่ามีอะไรบ้างที่เป็นยุทธศาสตร์สมัยใหม่เป็นสี่ทันสมัยอันแรกก็คือการเกษตรอันที่สองคืออุตสาหกรรมอันที่สามคือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและอันที่สี่คือการป้องกันประเทศเนี่ยสี่ตัวเนี้ยเป็นสี่ทันสมัยที่เขาพยายามจะ modernize นะครับตั้งแต่ในยุคของเติ้งเสี่ยวผิงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจีนให้ความสำคัญกับแนวทางเนี้ยอย่างจริงจังตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็มีเป้าหมายครับอยากจะให้บรรลุนะฮะความทันสมัยเนี่ยภายในศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็เรียกว่ามีเวลาประมาณ สามสิบ ปีคำถามคือว่าสี่ทันสมัยนั้นทำไม Gang of Four ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับทำไมกลุ่ม conservative ที่บอกว่าเป็นซ้ายจัดนะฮะแต่เป็นซ้ายจัดแบบ conservative นะฮะของจีนนะครับถึงพยายามต่อต้านนั่นก็เพราะว่าจริงๆแล้วแนวคิดนี้ไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองแล้วครับเป็นแนวคิดที่เอาอุดมการณ์ทางเมืองเป็นรองเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการพัฒนาประเทศจริงๆแนวคิดนี้มันเกิดขึ้นไม่ใช่เติ้งเป็นคนคิดคนที่เสนอแนวคิดนี้เป็นคนที่ชื่อว่าโจเอินไหลครับโจเอินไหลเนี่ยนำเสนอแนวคิดนี้นะฮะนับตั้งแต่เดือนธันวาคม หนึ่งเก้าหกสี่ แล้วโจเอินไหลเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่เก้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหก เห็นไหมฮะเห็นความสอดรับสอดคล้องไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเติ้งก็ได้รับไอเดียนะฮะมาจากโจเอินไหลเหมือนกันอย่างไรก็ตามครับในยุคที่โจเอินไหลนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะแนวคิดนี้ก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในทันทีเหตุก็เพราะว่าในยุคก่อนหน้านั้นเป็นยุคของเหมาและพรรคพวกนะครับเขามีความพยายามในการพัฒนานะฮะปฏิวัติในเรื่องของวัฒนธรรมหรือที่เราเรียกกันว่า cultural revolution เนี่ยอย่างจริงจังมากเลยเพราะนั้นเรื่องอื่นที่มันจะเข้ามาขัดนะฮะขัดแย้งกับแนวทางที่เขาจะสามารถปฏิวัติวัฒนธรรมได้เนี่ยเขาจะไม่ทำและไอ้เรื่องความทันสมัยนี่มันไปขัดแย้งไงครับเพราะฉะนั้น Gang of Four และกลุ่มคนที่ไม่อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นนะไม่อยากเห็นการเปิดประเทศเกิดขึ้นเขาก็ต่อต้านแต่คนที่ชนะคือฝ่ายเปิดประเทศก็คือฝ่ายของเติ้งเสี่ยวผิงทีนี้ก่อนที่เหมาจะเสียชีวิตเพียงแค่หนึ่งปีนะฮะแนวคิด Four Modernization หรือว่าสี่ทันสมัยเนี่ยก็ถูกนำกลับมาใช้อีกหนึ่งครั้งโดยโจเอินไหลในการประชุมใหญ่สภาประชาชนแห่งชาติครั้งที่สี่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วภายหลังเนี่ยจากที่เหมาเนี่ยได้เสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก หลังจากที่ล้ม Gang of Four ได้สำเร็จแนวคิดนี้ก็รับการขับเคลื่อนและผลักดันอย่างจริงจังอีกหนึ่งครั้งแล้วใครล่ะครับที่เป็นคนสนับสนุนแนวคิดนี้ก็ต้องเป็นเติ้งเสี่ยวผิงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นสนับสนุนอันดับแรกทำไงฮะผลักดันให้เป็นกฎหมายผลักดันให้เป็นรัฐธรรมนูญนะสี่ทันสมัยหรือ Four Modernization ได้ถูกรวมเอาไว้ในรัฐธรรมนูญของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการประชุมพรรคสมัยที่สิบเอ็ดเรียกว่าแนวทางเนี้ยได้รับการบรรจุในรัฐธรรมนูญของจีนในการประชุมสภาประชาชนแห่งชาติครั้งที่ห้าดังนั้น Four Modernization หรือว่าสี่ทันสมัยนี้ได้กลายเป็นรากฐานทางนโยบายสาธารณะของจีนนะฮะแล้วก็สร้างการเติบโตให้กับจีนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยเป็นจุดสตาร์ทที่สำคัญ Springboard ที่สำคัญมากเลยทีเดียวครับ